สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยนะผมก็จะมาเล่นเกมเครื่องบินกันนะ ก็ตอนนี้ผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่เลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่สดสิ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อุ๊ย ขอโทษด้วยนะครับ แม่รบกวนนะครับ <laughs> ซึ่งตอนเนี้ยเงินที่ผมมาเออสะสมมีอยู่ สามพันเก้าสิบ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่เพลย์กันเลยนะครับ อุ๊ย มันค้างปะนะ อุ๊ย อุ๊ยแหลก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 มากเลย ก็เดี๋ยวมาเริ่มเกมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเลือกเป็นเครื่องบินอันนี้ก็แล้วกันนะครับ อาร์ แอล ขีดเจ็ดสองนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ โอ้โห พระเจ้าช่วย สนามบินแอบอยู่ในซอกเขา <laughs> โอ้ เอาแล้วไง มาโอเค ตอนนี้ผมก็น่าจะอยู่สูงไป โอ้
Systems damaged.
โอ้ย มองไม่เห็น เอาใหม่ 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 อ่ะ เดี๋ยวก้มหน้านิดนึงครับ มีแหลก มีแหลกนะเนี่ยเฮ้ยไอตรงนั้นแม่งโคตรมืดเลย อ่ะ โอเค ตอนนี้อยู่สูงไป โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวก้มลง ก้มลงก่อน
Warning. Terrain. Warning. Terrain. fifteen, thirty, twenty, ten.
Speed brake up.
ความเร็วลดยัง ตอนนี้ลดแล้ว ก็คร่าวๆก็สำหรับเครื่องบินก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งความสมจริงของไออันเนี้ย ซึ่งความสมจริงของเอ่อเกมเครื่องบินอันนี้นะครับ เราสามารถเดิม เราสามารถเดินในเครื่องบินได้ด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะครับ เออเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าว่าจะกดเดินต้องกดยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เลย เนี่ยครับ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ก็เมื่อกี้ที่ผมวงไว้ใช่เลยนะครับ เอ้ย ลืมลืมลืมเผลอลืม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 โอเค โอเค เดี๋ยวดับเครื่องยนต์ก่อน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาลาดตระเวนในเครื่องบินก่อน ว่าความความหรูความสวยของมันเนี่ยว่ามันเป็นอย่างไร วีแหลกแหลกนะเนี่ย ก็คร่าวๆของในเครื่องบิน อาร์ ที อาร์ ที เค อาร์ ที ขีดเจ็ดสองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็ถึงเองครับ นี่คือเครื่องบินทั้งหมดที่เขาอะมา landing ในที่นี่นะครับ เฮ้ยเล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 ยซึ่งคุณสมบัติของเครื่องบิน อาร์ ที สี่สิบสอง ซึ่งภายในห้องมันก็เหมือนกับลำนี้เลย ลำนี้เป็นเครื่องบินใบพัดนะครับ โอ้ ตอนนี้คือแหลกมากเลยนะคุณผู้ชม นะ เสียงเครื่องยนต์มาแล้ว ตอนนี้ แต่ตอนนี้ดูความร้อนของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ตอนนี้ความดันของเครื่องยนต์อยู่ที่ หกสิบสี่ หกสิบสี่ ทั้ง ทั้งสองเครื่องยนต์เลยนะ ตอนนี้ความร้อนก็ อุ๊ย ตอนนี้ประมาณร้อยกว่าองศาแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงการลงจอดนิดนึง ว่าจะต้องทำยังไงนะครับทุกคน เวลา เวลาทุกคนลงจอด เดี๋ยวผมจะสอนลงจอดแลนหรือ หรือ landing นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนในวันนี้เลย นี่เห็นป่ะ เราสามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วย นี่ เป็นเหมือนมุมมองนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เครื่องยนต์เต็มที่เรียงอะ ความร้อนมาเต็มที่เรียงอะ สองร้อยกว่าเอง ยังไม่ถึงหกร้อยกว่า ยังไม่ถึงหกร้อยเลย ซึ่งเราสามารถทำ ซึ่งเราสามารถมีโหมด autopilot ได้ด้วยทุกคน นี่ มาทำกดที่ autopilot นะครับ ซึ่งตอนนี้เรายังปรับไม่ได้ เนี่ยเห็นปะ เรายังปรับไม่ได้ มาเป็นโหมด pilot เหมือนเดิมนะครับ อุ๊ย ก็ที่นี่ก็จะมีเครื่องบินจอดอยู่มากมายเลย ซึ่ง ซึ่งไฟล์นี้เนี่ย เออ สมจริงมาก เดี๋ยวลดความเร็วหน่อย เดี๋ยวความเร็วมันเกินนะครับ อู้ แหลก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  มา โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่ม start take off ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเปิดตรงนี้ไว้ก่อน อ่า โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมก็ ตอนนี้ผมก็เปิดไฟรันเวย์เรียบร้อย เนี่ยดูดิ สนามบินมีภูเขาเต็มเลย ซึ่งก็จะเพิ่มความสมจริง ซึ่งสามารถเข้าไปโหลดได้ใน Play Store นะ ผมบอกเลยว่าอยากให้โหลดเกมนี้จริงๆ เพราะเกมนี้สมจริงนะครับ แต่ตอนนี้เคโอเคเบรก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 ก่อนนะครับ จะ start take off ตรงนี้ ซึ่งระบบต่างๆภายในห้อง cockpit ก็สมจริง ก็ เนี่ยตรงนี้เราสามารถเปิดเปิด full ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันมันยังไม่อนุญาต ซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้โหมด autopilot วันนี้เนี่ยแหละ ผมก็จะสอนใช้ อ่ะโอเค เร่งเครื่องยนต์ไปเลยอะตอนนี้ ตอนนี้เออ ตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่ละ ดู อุ้ยร้อยแล้วเหรอ โอเค เชิดหน้าขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้อง laying gear down แล้วก็ laying gear down นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ สี่ร้อย feet นะทุกคน เดี๋ยวจะเลี้ยวอ่าโอเค โอเค โอเค เลี้ยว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 โอ้ยแหลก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 นิดนึง เอ๊ะผมรู้สึกว่ามันจะมีสนามบินแถวนี้ป่ะวะ เออ เคน่าใช่ มา โอเค เดี๋ยวเปิด auto brake เลย โอเค เดี๋ยวผมจะ landing ให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ความเร็วเครื่องบินอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ สองร้อย สองร้อยกว่าเลยเหรอ เดี๋ยวมันอยู่ที่ประมาณสองร้อย ประมาณสองร้อยกว่า ประมาณนี้แหละ ใช่เลยนะครับ เดี๋ยวเปิด auto brake ด้วยนะครับ ซึ่งเราห้ามเกย ซึ่งเราห้าม เออเอยนะ เราต้อง เราต้อง เออห้าม ห้ามเงยหน้าองศานะครับ เราต้องเงยหน้าประมาณที่ห้าองศานะครับ โอเค ตอนนี้อยู่สูง สูงเกินไปนะครับ ต้องอยู่ประมาณสามร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ประมาณนี้แหละ กำลังจะเข้าเส้นรันเวย์แล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวทำการเชิดหัวขึ้นนะครับ โอเค ต้องลงต่ำกว่าอีกนิดนึง เดี๋ยวดูตามเรดาร์ก็ได้ โอเค ตอนนี้ตรงหรือยัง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 ไม่ตรง ตอนนี้ความเร็วเราอยู่ที่สองร้อยสิบน็อต เอ้ย กระตุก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 
Five hundred.
หุย โอเค อยู่สูงเกินไปนะครับ
Four hundred.
เดี๋ยวต้องลดลงก่อน
Three hundred. Two hundred. One hundred.
วันฮันริดหนึ่งพันแล้วครับเฮ้ยหนึ่งร้อยแล้วครับ
Fifty. Forty.
อุ้ยแลกแลกแลกอย่าแลก
Thirty. Twenty. Ten.
Speed brake อ่าโอเค ตอนนี้ ตอนนี้ผมเบรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า ก็ การ landing ก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยกระตุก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  ซึ่งไอ้ลำนี้เนี่ยค่อนข้างเท่อยู่นะ โอเค เดี๋ยวไปเข้า jetway ก่อนนะครับ เอ๊เดี๋ยวสอดหาแถวๆนี้ก่อนสิ มีแรมปะ รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีแรมด้วยอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวหาที่จอดก่อน อุตส่าห์มาตั้ง บนภูเขาอ่ะ อู้ แลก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  โอ้ แหลกนะครับ เดี๋ยวในเดี๋ยววันถัดไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนเออเปลี่ยนสีเครื่องบินนะครับ แถวนี้มันจะมีที่จอดให้ผมปะวะ อืม จอดตรงไหนดีอ่ะ โอเค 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 เดี๋ยวจอดตรงไหนดีนะขอหาก่อน นี่เข้ามาก็เกือบเกือบสุดแล้วนะ อุ๊ย สนามบินนี้มันก็ใหญ่อยู่นะ ซึ่งผมเล่นในเวอร์ชั่นที่แบบว่า เวอร์ชั่นก่อนที่ผมอ่ะมาเวอร์ชั่นเวอร์ชั่นก่อนอ่ะที่ผมมาเล่นไอ้อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเกมเครื่องบินอันเนี้ยเนี่ย ไปหาโหลดได้ตามหาตาม Play Store นะ เกมเนี้ยสมจริงโคตรๆมีโหมด autopilot ด้วย กระตุก ตอนนี้อยู่ที่สิบหกน็อตใช่ปะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราก็ หาหาที่จอดก่อนนะครับ ก็มันเริ่มมืดแล้วเนี่ย อืม หาที่จอดตรงไหนดี หาที่จอดก็ไม่เห็นมี สิบโมงยี่สิบแล้วครับทุกคน ยังหาที่จอดไม่เจอเลย อ่า เดี๋ยวหาจอดแถวๆนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนเรื่อง แฟลตนะครับ โอ้นู่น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 มีที่จอดอยู่ ส่วนใหญ่แถวนี้มันจะมีแต่แรมอะ เออ โชคดีที่ยังมีที่จอดให้เราอยู่อะ โอเค เดี๋ยวเบรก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 ก่อนเบรกก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวจอดแถวๆนี้ก็แล้วกันนะ คลิปยาวเอาเรื่องนะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเบรกหน่อยนะอ่าโอเค โอเค โอเค เดี๋ยวเออเดี๋ยวทำการจอดแถวๆนี้แล้วกันนะ อย่าให้ไปชนนะครับ มีมีสมาธินิดนึง โอเค จอดแถวๆนี้แล้วกันนะ โอเค เบรก เรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวทำการปิดไฟก่อนนะครับ ไฟด้านหน้าปิดให้หมด engine ปิด ปิดให้หมดนะครับ เหลือแต่ landing gear นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวพอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลงไปดูด้านล่างนะครับ ห้องนี้คือห้อง cockpit door นะครับ อ่ะ เดี๋ยวหาทางลง ซึ่งนี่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 ทุกคน ซึ่งประตูเนี่ยเป็น service door นะครับ ซึ่งประตูเนี่ยมันเป็นประตูฉุกเฉินแล้วเราสามารถผลักด้วยนะ แต่ผมไม่อยากทำ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปหน้านะครับ เอาเป็นว่าก็ ขอพอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ้ย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ข่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ